วันนี้ก็จะได้ ปลาหมอนะครับ เศษปลาหมอที่เหลือจาก แยกเนื้อไปแล้วนะครับ แยกเนื้อไปทำลาบปลาหมอเนาะ วันนี้ลูกค้า สั่งกันมาเยอะมากนะครับแต่ว่าดูแล้วขั้นตอนในการทำลาบปลาหมอเนี่ยค่อนข้างละเอียด นะครับแล้วก็ใช้เวลาพอสมควร นะครับแล้วก็พิถีพิถันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การ ทำความสะอาดปลานะครับแล้วก็ การนำไปย่างนะครับ พอย่างเสร็จเราก็ต้องมาแยกเนื้อนะครับ เอาเฉพาะเนื้อจริงๆของปลาหมอเนาะ แล้วก็เข้าไปสู่ขั้นตอน การทำลาบปลาหมอนะครับก็ปรุง เหมือนลาบทั่วไปแล้วก็ มีตะไคร้ ตะไคร้ซอยเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นพวก อ่าก็จะมีพวก เกล็ดเนาะที่ที่แยกออกมาแล้วก็มีหัวปลา นะครับที่เหลือก็จะเป็นอาหาร ให้เป็ดเนาะ อ่าส่วนที่เป็ดจะได้รับเนี่ย ก็จะเป็นพวกโปรตีนนะครับโปรตีนที่จากเป็นเศษ เศษเนื้อที่ติดกับก้างอะไรพวกนี้นะครับอ่าพวกก้างพวกเกล็ดพวกหัวปลานี่ก็จะเป็นแคลเซียมนะครับ ให้กับเป็ด แคลเซียมนี่ก็จะช่วยบำรุง โครงสร้างนะครับให้กับตัวเป็ดเอง แล้วก็ส่วนตัวที่ไข่อยู่เนี่ย ก็จะเพิ่มผนัง นะครับเสริมสร้างความแข็งแรงของผนังเซลล์ของไข่ นะครับ นี่แหละครับก็ คือถ้าเราเข้าใจนะครับว่า อาหาร ของเป็ดเนาะว่า สิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตประจำวันเราเนี่ย ว่าอันไหนที่มีประโยชน์นะครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราสามารถนำกลับมาเป็นอาหารให้เป็ดได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ก็เป็นอาหารอโนชาแล้วกินกันใหญ่เลย นะครับแล้วเราก็ไม่ต้องเอาไปทิ้งไหนนะครับ นะครับสำหรับท่านที่เลี้ยงเป็ดเนี่ยหัว พวกก้างพวกอะไรพวกเนี้ย แต่ ย่างจนนั่นแล้วนะครับพวกก้างพวกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็พวก หัวปลาหมอเนาะ เนี่ยพวกผัก พวกผักที่เราใช้ไม่หมดเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ก็เป็นใบแมงลักเนาะอันนั้นก็เป็นสมุนไพรนะครับ พวกกะเพราอะไรพวกเนี้ยบางทีอ่าอย่าง ที่ร้านแม่นะครับครัวแม่ยงบ้านหมี่เนี่ยบางทีอาจจะใช้ไม่หมดนะเป็นเศษผักบางทีมันช้ำหน่อยอ่ะมันก็ไม่สวยละ แม่จะใช้ของสดนะครับ ทีนี้ก็จะ เหลือมาเป็น อาหารให้เป็ดเนาะ นี่ เนี่ยอย่างที่เลี้ยงเนี่ย จริงๆเลี้ยงก็ไม่ไม่ได้เยอะนะอันนี้ อ่าเป็นเป็ดพันธุ์เป็ดเทศเนาะ อ่าเป็ดเทศผสมบาร์เบอรี่นะครับ ก็อย่างที่บอกอ่ะพันธุ์นี้นะครับ อย่างเป็ดเทศเนี่ยเป็นเป็ดพื้นบ้านไทยอยู่แล้วนะครับ ที่ มีความแข็งแรงนะครับทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ทนต่ออายุไอฤดูกาลต่างๆได้ดีนะครับ อ่าเป็นเป็ดเทศไทย ส่วนบาร์เบอรี่เนี่ยก็คือได้ของความสวยงาม สีสันสวยงามนะครับ แล้วก็ ให้ไข่ดกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ของลุงพงษ์เองก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ นะเรามีเศษอาหารแบบไหนนะครับ วัตถุดิบยังไง แต่เราก็ต้องดูวัตถุดิบด้วยนะครับ อย่างเศษอาหารเนี่ยที่เราเอามาเนี่ย ว่ามีคุณค่าทางโภชนาการ คุณค่าทางอาหารให้กับเป็ดหรือเปล่า เพราะบางทีเป็ดนี่ก็ต้องการโปรตีนสูงเหมือนกัน นะครับ แต่พวกปลานี่มีโปรตีนอยู่แล้วนะครับ มีโปรตีนสูงอยู่แล้ว นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะ ตามธรรมชาตินะครับ ก็สลับไปกับตำลึง แล้วก็ ของลุงพงษ์เองก็เพาะ แหนแดงนะครับ ไมโครฟิล่านะครับเองนะครับ อันนี้ก็โปรตีนสูงถึงประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับ เรื่องอันไหนที่เราจะมาเพาะเองแล้วมีประโยชน์ กับพืชกับสัตว์แบบไหนนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนเลี้ยงนะครับ จากตัวเราเองนะครับ ลุงพงษ์ก็จะใช้เวลาศึกษาพวกนี้นะครับ แล้วก็มา นำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับนำมาปรับใช้ในการเลี้ยงเป็ดเนาะ สังเกตเป็ดของลุงพงษ์นะครับ ก็สมบูรณ์แข็งแรงก็ไม่ค่อยเป็นโรคนะ ก็เลี้ยงแบบอินทรีย์นะครับ ไม่เคยได้ใช้สารเร่ง ไม่เคยได้ ใช้สารเคมีอะไร แต่การออกไข่นะเขาก็โดยธรรมชาติเนาะรุ่นแรกๆนี่ก็จะ ไข่เยอะนะครับ หลังๆเนี่ยก็ ก็สายพันธุ์ก็จะชิดกันนะครับ ก็เริ่มจะชิดกันแล้ว เราต้องเอาแม่พันธุ์มาเปลี่ยนใหม่ มาเสริมนะครับ มาไขว้สายพันธุ์ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็นี่แหละครับ ก็วิถีง่ายๆเนาะ วิถีบ้านเรา วิถีดั้งเดิมนะครับ ลุงพงษ์เองก็จะปรับ นำ วิถีเก่าๆนะครับ วิถีการเลี้ยงเป็ดแบบ วิถีดั้งเดิมนะครับ ของปู่ย่าตายายเรามามาเลี้ยงนะครับ แล้วก็มาดึงเรื่องของ เรื่องของโภชนาการนะครับ ก็มาเลือก สรรวัตถุดิบที่เหลือใช้นะครับ เหลือกินเหลือใช้ว่าตัวไหนที่เหมาะกับเป็ดเรา นะครับ จะได้พัฒนาเรื่องของโครงสร้างเนาะ โครงสร้างแล้วก็พวกเนื้ออะไรพวกนี้โครงสร้างแล้วก็เรื่องของไข่ เป็ดนะครับ เพราะว่าเขาต้องขยาย รุ่นนี้ก็เริ่มไข่นะครับ เริ่มฟักแล้ว เดี๋ยวก็จะได้ลูกเป็ดให้เราแล้วอีกไม่กี่วัน นี่นะครับ ก็ง่ายๆเนาะ ดูแล้วไม่ยากนะครับ ก็ตามกำลังเรานะ พยายามทำเอง อย่างลุงพงษ์ก็ทำเองเกือบทุกอย่างเนาะ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงกบ ปลาไหลอะไรพวกนี้ อ่าปลาไหลนาเนี่ยนะครับ ก็ทำเองทั้งหมดเนาะ อ่าต้องพึ่งตัวเองให้มากที่สุดเนาะ คือต้นทุนอ่าของของลุงพงษ์เองก็คือ ก็คือการออกแรงนะครับ ด้วยตัวเองนะครับทำด้วยตัวเอง ส่วนผลกำไรที่จะเกิดขึ้นก็คือเรา สิ่งหนึ่งเราได้เรื่องสุขภาพนะครับ ได้ออกแรงได้ออกเหงื่อนะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตนะครับ เพราะเราเนี้ยลุงพงษ์รู้สึกว่ามันเป็นความสุขเนาะ ที่ที่หาได้ใกล้ตัวนะครับ แล้วก็กำไรจากการขายเป็ดเนื้อนะครับ ก็จะมีนะครับลูกค้าก็จะเข้ามาสั่ง เมื่อช่วงเวลาเทศกาลเนี่ยเขาก็จะมาเหมาไปเลยนะครับ ลุงพงษ์ก็จะเหลือพ่อแม่พันธุ์ไว้นะครับ ก็เป็นวิถีดั้งเดิมของวิถีชนบทบ้านเรานะครับ ก็เท่านี้ก็ โอเคแล้วครับ นะครับ ความสุขก็ไม่ได้อยู่ได้ไกล ไม่ได้ไกลตัวพวกเราไปเลย ก็อยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยแหละแล้วแต่เราเลือกเราจะ เพราะความสุขของลุงพงษ์เองเนี่ย มันไม่ได้หรูหราอะไร โชคดีว่าเป็นคนไม่ชอบหรูหราอะไร นะครับ ความสุขของลุงพงษ์ก็จึงราคาไม่แพง เท่านี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ ก็ พาความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแลกเปลี่ยนกับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าท่านชื่นชอบ นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับ สวัสดีครับ